สวัสดีค่ะ อยู่กับ kukku นั่นเอง แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่กับเกม Line Rangers ซีซั่นที่ หก อีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมากดกาช่ากันอีกเช่นเคยทุกคน เราเคยกดกาช่ากันไปหนึ่งรอบแล้วนะสำหรับการกดกาช่าด้วยการใช้ตั๋วครบรอบ หก ปีนั่นเอง หลายๆคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ตั๋วครบรอบ หก ปีคืออะไร คือตอนนี้เนี่ย Line Ranger นะคะ เขาจัดกิจกรรมครบรอบ หก ปี ฉลองครบ หก ปีแล้วนะ แล้วเขาก็แจกนี่เลยอย่างที่เห็นในรูปนะคะ มันเป็น ticket หรือว่ามันเป็นตั๋วครบรอบ หก ปีนั่นเอง ทำยังไงถึงได้มานะคะ ก็คือต้อง login เข้าเกมนั่นเองนะคะ login เข้าเกมทุกวันก็จะได้ตั๋วทุกวัน แล้วก็เมื่อเล่นกิจกรรมนะคะ เราก็จะได้ตั๋วเช่นกัน กิจกรรมที่ว่านะคะก็คือการเล่นตัว Special Stage นั่นเองนะ มี Special Stage มาให้เล่นกันนะคะ ซึ่งนี่เลย อ่า มันได้มาจากของแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือการ login ทุกวันและเล่น Special Stage นะคะ Special Stage เนี่ยมันก็มีวิธีการได้มาหลายแบบนะคะ ก็คือเจ้า ตัวนี้แน่มันจะมี badge นะคะ หรือว่าเป็นตราครบรอบ หก ปีตัวนี้นะคะ เมื่อเราสะสมไปได้ตามภารกิจนะคะ มันก็จะได้ตั๋วมาเรื่อยๆนะ เมื่อเราเก็บสะสมตั๋วเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะเอามาเปิดกาช่าได้ทุกคน ซึ่งกาช่าเนี่ยมันดีงามมากๆ นี่คือรูปร่างหน้าตาของกาช่าที่เราจะสามารถกดได้นะคะ มีเรนเจอร์ดังต่อไปนี้ นี่เลย ตันแตรนเห็นหรือเปล่า มีความดีงามมากๆนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่า Special กาช่าครบรอบ หก ปี สอง แบบนี้ไม่เหมือนกันนะคะ อย่างแรกอันที่อยู่ทางซ้ายนะคะ Popular หก ปี Anniversary Ranger Selection Gacha Event ตัวซ้ายมือที่มันมีตัวแบบ Ranger เยอะๆเนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาคัดเลือกมาแล้วว่าตัวที่ เห็นอยู่นี้ในหน้าจอเลยทั้งหมดนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะ อันเนี้ยคือเลือกมาแล้วเว้ยว่า Line Ranger เนี่ยแบบฮอตมากใน Line Ranger นะคะ และเราจะสามารถที่จะกดได้เป็น แปด ดาวและ แปด ดาว Ultra เท่านั้น แต่ไม่ได้มีแค่ หก ตัวนี้ มันมี แปด ดาวและ แปด ดาว Ultra ทุกตัวในโลกใบนี้ยกเว้นตัว Limited Edition หรือว่าเป็นทัวร์ท่าแสงทัดมืดนั่นเอง นอกนั้นมีหมดเลยนะจ๊ะ <laughs> ซึ่งก็โหดร้ายแต่ว่าอย่างน้อยก็กดได้เฉพาะ แปด ดาวกับ แปด ดาว Ultra ไง เออ มีโอกาสที่จะได้ของดีๆมากมายนะคะ ส่วนกาช่าด้านขวามือ ซึ่งวันนี้ kukku จะไม่ได้กดให้ดูเพราะว่ากาช่าด้านขวามือตัวนี้สามารถกดได้ ไอ ดี ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่ง kukku กดไปแล้วในการกดกาช่าครั้งแรก ใครยังไม่ได้ไปดูไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะ อยู่ด้านล่างแล้วก็มุมขวาบนนั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวนี้มีโอกาสได้แค่ สาม ตัวเท่านั้น ก็คือมูลดุริยางค์นะคะ เป็นโคนี่บ็อกซ์ โคนี่กล่องกล่องเนี่ยนะ แล้วก็เป็นตัวครอกโคไดนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะได้ สาม ตัวนี้นะคะ เลอค่าแม้ซึ่งกูกดมาแล้ว อยากรู้ว่ากดได้อะไรก็ไปดูกันนะคะ กดได้ทีละครั้งเท่านั้น ซึ่งวันนี้นะคะ kukku จะมากดตัวซ้ายมือนั่นเอง เพราะว่าเรากดด้านขวาไปแล้วนะ กดได้ ไอ ดี ละครั้งนะคะ เราถึงมากดด้านซ้าย ด้านซ้ายเนี่ยกดได้แบบ unlimit เลย ถ้าสะสมตั๋วได้เยอะแค่ไหนเราก็กดได้มากเท่านั้นนะคะ วันนี้ kukku ก็เลยจะมากด สาม รอบ สามสิบ ตั๋ว เออ กดกัน สามสิบ ตั๋วไปเลย กดให้จุใจไปเลยสำหรับการกดกาช่าในวันนี้นะคะ จัดไปกับการกดกาช่าพิเศษครบรอบ หก ปี ไลน์เรนเจอร์ กับ สามสิบ ตั๋ว ลุย แปด ดาวกับ แปด ดาว Ultra ไง คือมีสิทธิ์ได้ตัวดีๆมากมายทุกคน ฉันจะได้ตัวดีๆเยอะมาก มา มาลองดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ตัวแรกมาแล้วเป็น Garrison Mike ตัวนี้มีแล้วป่ะ จำไม่ได้แต่ยังไม่ได้รีวิว <laughs> รู้สึก รู้สึกเจ็บๆ อืม ยังไม่ได้รีวิวติดรีวิวอยู่นะคะ ตัวที่สองคือ โอ้โห เลมอนคาร์ดเดนิส ตัวแบบนี้มาก็จะแบบเซ็งๆนิดนึง ต่อให้มันเป็น แปด ดาว Ultra แต่มันเป็นตัวเก่ามากๆ แล้วก็เป็นตัวที่หาได้ในเกมด้วยนะ เซ็ง ต่อไป โอ้โห ฮีโร่เจม ตัวนี้เนี่ยหาไม่ได้ในเกมก็จริง แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ปะวะ <laughs> ยังไม่ได้รีวิวอีกเช่นกัน ติดอีกแล้ว ตัวต่อไปค่ะ ปึ้ง โอ้โห เฮ้ยแปดดาว Ultra มา สาม ตัวติดทุกคน Festival Bazooka Connie ตัวนี้เนี่ย ในอดีตเคยฮิตมากนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวที่มี skill อมตะ ใครที่ยังไม่มีตัวเจ๋งกว่านี้สามารถใช้ตัวนี้ทดแทนไปก่อนได้นะ โอ้ Adventure Brownie นะคะ ออกบ่อยเหมือนกันตัวนี้ ลุย โมซาเจมส์ อ่า โมซาเจมก็มา โอ้โห เป็นงานรอบแรกนะคะ หก ตัว เฮ้ย มันดูดีอยู่นะ กดมา หก ตัวเนี่ยได้ แปด ดาว Ultra ไป สาม ตัว ถึงแม้มันจะมีตัวฟรีมาตัวหนึ่งก็ ก็ดูโอเคอยู่ สำหรับการกดครั้งแรก พักแป๊บ ยังไม่มีตัวแบบเข้าตาจริงๆ เออ ยังไม่มีตัวแบบว่า เฮ้ย นี่คือตัวเด็ดยังไม่มีนะ และไอตัวที่มันอยู่ในรูปเนี่ยยังไม่ออกสักตัวนะคะ มา อีกสิบ อีกสิบ มา จัดมานะคะ การกดกาช่าด้วยตั๋ว หก ปีรอบสอง มามะ สิบตั๋ว จัดไป จึง โอ้โห <laughs> ตัวนี้นะ ถ้าใครจำได้นะ หรือว่าไม่ต้องจำได้ก็ได้ดูที่มือบราวเลยค่ะ มือบราวมีเลขสามอยู่ ตัวนี้คือ เรนเจอร์ตั้งแต่ครบรอบสามปีทุกคน <laughs> เก่าปะล่ะ เก่าไปอีก ยังจะมาอีกนะคะ ตัวต่อไป Chicken Car Sally เฮ้ย ตัวนี้kukkuยังไม่เคยทำเป็น Super Master ทุกคน <laughs> ได้มาก็โอเค ลุย โอ้โห ตัว Golden Gosnet Coney แต่ก่อนอยากได้มากๆ ไม่ได้ ตอนนี้ได้จังเลย ลุย มาอีกแล้ว แกริสันไหม ไม่ต้องมาก็ได้ลุงยาม ปึ้ง โอ้โห พอบอกว่าชอบก็มาจังเลยไม่ต้องมาแล้วนะไก่นะ พอเหอะ แต่ตัวนี้นะ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า ตัวนี้ดีมากๆในการเล่น Infinite Tower หรือว่าหอคอย ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เพราะว่าkukkuเนี่ยใช้ตัวนี้เล่นอย่างเดียวเลยนะ ตัวอื่นไม่ไม่มีปนเลย ไก่ล้วนๆ ไม่มีเป็ดปนทั้งสิ้นจริงๆ ใช้ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าได้มาก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ โอ้โห แชมเปี้ยนบ๊อบว่ะ <laughs> บ๊อบก็มา โอ้โห คนนี้นะพูดเลยว่า กาก <laughs> มีแปดดาว ultra ตัวเดียวเอง แล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยเป็นตัวที่แบบ ไม่ค่อยได้ใช้ เอาจริงๆ คือไม่ค่อยได้ใช้เอาจริงๆ คือไม่มีตัวที่ใช้ใน พี วี พี เลย <laughs> มีตัวที่ใช้ใน Infinite Tower แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องการขนาดนั้นไหมวะ อ่ะ มาลุยรอบสามนะ ดูสิว่า อีหกตัวเนี้ยจะออกไหม ตอนนี้ยังไม่ออกทุกคน รอบสามละ จัดไป อืมอีกสิบตัว มา มา มาดูกันค่ะ ว่ากาช่าครบรอบ หก ปีรอบที่สามจะได้เป็น ตัวฟรีก็ยังมา ตัวนี้ก็หาได้ใน main stage เช่นกันนะคะ คือไม่ได้เป็นตัวนี้หรอก แต่ว่าได้เป็นตัวเจ็ดดาว ซึ่งก็สามารถที่จะแบบพัฒนามาเป็นตัวนี้ได้ ซึ่งก็ <laughs> ตัวฟรี เราเรียกว่าตัวฟรีแล้วกันนะ สามารถหาได้ในเกม ลุยต่อ เฮ้ย มันมาว่ะ Toy Soldier Moon เอาว่ะทุกคน มูนดุริยางมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งมีแล้วนะคะ สองร้อยสี่สิบ แล้วด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรตัวนี้ยังไม่เคยทำเป็น super master เพราะว่า kukku เนี่ยได้มาเป็นตัว ultra เนาะก็อัพจากตัว ultra ไปเลย ไม่สิ เราอัพจากตัวแปดดาว แต่ว่าเราได้แปดดาวมาเยอะมาก ใช่ไหมวะ จำไม่ได้จริงๆ <laughs> มั่วจริงๆเลย เอาเถอะถือว่าได้ก็ถือว่าได้ตัวที่อยู่ในการคัดเลือกแล้วละกันเนาะถือว่าดวงไม่แย่ โอเค ลุย โอ้โห ตัวนี้ คือได้มาไม่รู้จะได้ยังไงแล้วนะ อิมโม ตัวอีแดเนียลเนี่ยได้มาไม่รู้จะได้ยังไงแล้วได้มาทุกธาตุเลยอะ Gladiator Moon ทุกคน ตอนนี้คือกำลังเก็บอยู่ <laughs> แล้วก็ได้มาเพิ่ม เย้ ดีใจ ดีใจ อันนี้ อันนี้ดีใจนะคะ <laughs> ตัวต่อไป Fire Magician Connie เป็นตัวในซีรีส์ Connie Elsa นั่นเองนะ ลุย โอ้โห คุณพระตัวนี้คือกากมากทุกคน Sailor Murray เป็นตัวที่ไม่อยากจะรีวิวจริงๆ แต่ก็ยังไม่เคยรีวิวนะ เอาไว้เราจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะ โอ้โห รอบนี้ มีแปดดาว ultra หนึ่งตัวทุกคน แต่ว่าก็ได้มูลดุริยางมา ซึ่งมูลดุริยางอ่ะ มีแล้วไง เออ คือหกตัวนี้นะ ตัวที่กูยังไม่มีนะ มีแค่ตัวเดียวคือแซลลี่เห็ด แล้วก็ไม่ได้ แล้วคือตอนนี้คือ ตั๋วเป็นศูนย์ <laughs> เป็นศูนย์เลยนะ คือหมดจริงๆ อ่ะมาลองดูนะคะ ที่ได้มาในวันนี้นะ ก็ถือว่า เออ ก็ดูโอเค คือเป็นการกดกาช่าที่คุ้มจริงๆอ่ะ สำหรับการใช้ตั๋ว หก ปีกดนะคะ เพราะว่ามันได้ตัวแบบแค่แปดดาวกับแปดดาว ultra ไงทุกคนนึกออกปะ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตัวดีๆเยอะขึ้นมากๆ ก็สำหรับกาช่าครบรอบ หก ปีนะคะ ก็ฝากกันไว้ละกันว่าใครที่อยากจะได้ตัวที่แบบอยู่ในสามด้านขวานะ สามตัวด้านขวา พยายามกด คือพยายามกดกาช่าอันนี้ให้ได้ คือถ้าสะสมได้ ยังไงเนี่ยถึง ยี่สิบ ตัวนะ ต้องรีบมากดอันนี้ เอ่อ ด้านขวาเนี่ยยังน้อยต้องกดให้ได้นะคะ เพราะว่าไอดีละหนึ่งครั้งแล้วก็ได้ของดีมากๆนะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้มีเหลือๆจริงๆแล้วก็ค่อยมากดรับกันนะ กูคิดว่านะ แล้วก็ถ้าใครมีตัวไหนแล้วก็ลองเลือกละกันค่ะว่าจะกดกาช่าตัวไหน ซึ่งวันนี้กูมากด ตัวด้านซ้ายให้ได้ดูกันแบบจุใจแล้วนะ กดกันไปสามรอบนะคะ ก็กาช่าที่มีโอกาสได้แปดดาวและแปดดาวอัลตร้านะ ค่อนข้างดีมากๆนะคะ อย่าพลาดในการกดกาช่ารอบนี้ และอย่าพลาดการเล่นกิจกรรมในการครบรอบ หก ปีเกม Line Rangers กันนะคะ อย่าลืมว่ามันมีกิจกรรมแชร์ด้วยนะ แต่ว่ามันต้องล็อกอินเข้าไป ในลิงก์อ่ะที่เขาส่งกันมานะคะจากเกม Line Ranger นั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีลิงก์เดี๋ยวกูใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ แล้วก็ของที่แจกในกิจกรรมแชร์ค่อนข้างดีมาก เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไป เล่นกันด้วยทุกคนนะคะ วันนี้กูลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับเกม Line Ranger อย่าลืมเข้ามาเล่นกิจกรรมกันวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ติดตามกันไว้นะ